สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Happy Life Healthy กับพี่กวินนะคะ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ แถมยังมีโรคฮิตมากมาย วันนี้พี่กวินนะคะ มีเก็บความรู้เรื่องของห้าโรคฮิตในผู้สูงอายุมาฝากกันจ้า มีโรคอะไรบ้าง ไปชมกันเลย ห้าโรคฮิตในผู้สูงอายุ เวียนศีรษะ เป็นอาการที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ โดยมากอาการมักมันเป็นหายหาย บางครั้งอาจมีอาการบ้านหมุน คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งสาเหตุของอาการเวียนศีรษะ เกิดจากปัจจัยที่เกี่ยวกับการควบคุมการทรงตัวของร่างกาย ประกอบไปด้วย อวัยวะทรงตัวในหูชั้นใน การมองเห็นระบบประสาท ตลอดจนสมองน้อยที่ควบคุมการทรงตัว ระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อ โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่พบในผู้สูงอายุทุกคน สาเหตุสำคัญนะคะ เกิดจากการทำงานของฮอร์โมนที่ลดลง โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ พบได้มากในผู้สูงอายุ ทำให้เกิดอาการปวดเข่า บวมแดง เข่าฝืด ยึด มีเสียงในเข่า ไม่ว่าความรุนแรงของอาการจะมากหรือน้อยนะคะ ก็เป็นปัญหาในการดำรงชีวิต สาเหตุที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อม อาจมีหลายกรณีนะคะ เช่น การมีน้ำตัวหนัก ทำให้เขาต้องรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในขณะก้าวเดิน ความเสื่อมสะสมจากการใช้ข้อเข่าไม่ถูกต้อง หรือเคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณข้อ หรือเคยเป็นโรคเกี่ยวกับไขข้อมาก่อนนะคะ เช่นโรครูมาตอยด์ค่ะ โรคสมองเสื่อมเป็นโรคที่มักพบในผู้สูงอายุที่เกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งแก้ไขได้ เช่น เกิดจากการขาดสารอาหารบางชนิด หรือแก้ไขไม่ได้ เช่น โรคอัลไซเมอร์ ผู้ที่อาจเป็นโรคสมองเสื่อมมักมีอาการ ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ขณะที่ความจำในเรื่องเก่าๆนะคะ ในอดีตยังดีอยู่ ทำสิ่งที่เคยทำเป็นประจำไม่ได้ มักถามซ้ำๆ ในเรื่องที่เพิ่งบอกไป สับสนเรื่องวัน เวลา สถานที่ โรคสุดท้ายนะคะ โรคซึมเศร้า เป็นอาการเจ็บป่วยทางจิตใจที่สำคัญ ซึ่งไม่อาจมองข้ามได้ เพราะโรคซึมเศร้าเป็นสาเหตุหนึ่งของการฆ่าตัวตายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าห้าโรคฮิตของผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง ผู้สูงอายุมักมีปัญหาทางสุขภาพกายและสุขภาพจิต เนื่องจากการเสื่อมสมรรถภาพของร่างกายตามอายุขัยที่เพิ่มขึ้น ผู้สูงอายุจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มีสุขภาพดี มีความสุขทั้งกายและจิตใจ ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุดีขึ้น ทั้งนี้บุคคลในครอบครัวมีบทบาทสำคัญมาก ในการดูแลผู้สูงอายุต้องเข้าใจปัญหา เพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพ และสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุอย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไป สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นในเรื่องของอะไรรอติดตามนะคะ วันนี้พี่กวิน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ